ตัวเดียวเลยปกติมันสิได้สองตัวมันโตแล้วมันก็มีกันเป็นศูนย์ เน้นนะรถ
เด็กพิธามันบอกบ่
เออมันบ่ได้บอกมันจับลอตเตอรี่มามันก็บอกว่าซื้อรถ
ตัวใด
คงงวดนี้คงจะให้โชค เข้าไปเบิ่งในเพจ ในเฟซมันนั่น มันลงศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าเข้าไปเยอะขึ้น
ห้าศูนย์เก้าติ
เออซื้อไปรถซื้อสามตัวนั่นล่ะ
เลขมึงตัวใดสันงวดนี้
งวดนี้เขาก็จับศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เก้าแค่นี้เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดเพราะว่าเขาว่าเจ็ดมันหลายตัวมันต้องอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้
ง่ายแล้วเจ็ด
ไม่มีสามตัวนี้ไม่มี
เพราะว่างวด
เรียกบน
สิทธิ์ถูกหวยนั่น
มาเจ็ดที่ก็
มาสี่มาเก้ามาหกแต่ตอนนี้หกมาแห้งหกกับเจ็ดมาแห้งตอนนี้นะ
เลขมันติดห้าติดหกติดเจ็ดตามสูตรมันแล้วนะมันสิมี
ห้าหกเจ็ดงวดนี้
แต่ว่าห้าศูนย์นี่เขาบ่ให้ซื้อเพราะมันเป็นเลขดับ สามเจ็ดจะต้องไปซื้อไผว่าเด็ดมันเด็ดบ่ต้องไปซื้อตอนนี้สามเจ็ดกำลังออกอาละวาด สองเจ็ดนำ
เดี๋ยวนี้หกกับเจ็ดมาแซงกัน
บ่ต้องไปซื้อ ครับของตัวเลขขอยรถบ่ทันได้พลาดจักรอบไหม
เจ็ด เจ็ดมันจะเป็นเจ็ดศูนย์ มันเคยว่าเจ็ดหนึ่งมาตัว
ศูนย์ข่อยมันจะเป็นเก้าได้แค่ตัวเดียวศูนย์ข่อยน่ะมันเพราะว่ามันโตว่าศูนย์สองกันสองอัน
สิบเจ็ด
ใส่ศูนย์เก้าโลด
สิบเจ็ด สิบเจ็ดมันเคยว่าเจ็ดศูนย์
ออกยังก็ออกโลดแต่ว่าเลขข่อยมันมีศูนย์ตัวเดียว
หนึ่งเจ็ด
มันเองสิซื้อง่ายขึ้น
แม่ซื้อเลขแม่สว่างไว้แล้ว
หาตัว หาตัวเก่งๆมา ใส่ของข่อยโลดตัวใดคันคันข่อยบ่ให้ใส่ ก็บ่ถือคือเก่า เลขข่อยมันต้อง เด็ด
เลขแม่สว่างมาเดี๋ยวนี้ ซื้อเลขแม่สว่างไว้เท่านั้นล่ะ กับวัดอาจารย์ อยู่อยู่ทางสกลแม่คันมันถูกสิพาไปเดือน เพิ่นเพิ่นสิให้ถูกแต่วันเข้าพรรษา
อืม
ถูกมาทุกปีโอ้โอ้โอ้
ก็จะเบิ่งเรียกกัน
รถ
ยักกันนะแม่ตัวตัวดำนะแม่
ใหญ่กินเลข
แต่แกมันมีการบอกตัวนี้จุดตู่มันออกอีกเด้อ
ตัวใดยักษ์ใส่
ยักษ์ไก่แก้วนะ
ยักษ์ไก่แก้ว
เออแต่เบิ่งคำมันมีอันออกข่าวเหมือนมือเลขออกมันจะมีข่าวยามมื้อเช้า
บ่
ถ้าแม่นเฮาเบิ่งมันจะมีจุดธูปมีอัน มันจะมีอยู่ดอกหางประทัดถ้าเกิดว่าเขา ปล่อยตัวเลขออกทางทีวีมันออกอีกได้เลขนะ
บ่เอางวดก่อนมันออกบ่
เนี่ย มันออกสามตัว
ออกเหล้า
ออก
ออกไทยก็ออก
ออกลาว
ไทยมันก็มีทะเบียนรถมัน
มันออกตัวใด
เจ็ดหกเลย
ซื่อ หกเจ็ดทะเบียนรถมันไหม
เจ็ดหก
อืมทะเบียนรถแก
โอ้ทะเบียน
เจ็ดสอง
มากนะ
รถแก่
หกเจ็ดเก้า
บ้านเขาเจ้าสิบ่ถูกเบิดบ้านบ่
ถือเบิดเลยจังว่าเทียบร้อยล้าน
คือหมด
อ่า
เลยเขาให้เป็นอสูรร้อยล้าน
ของอันยวนโบนันซ่าของยวนน่ะแหม่มันเฮ็ดโดมครอบไว้แล้วไอ้ว่ารับซื้อก็สร้างมันเป็นคนไปตั้งนั่นนะ
อืม
มันใส่โดมใส่กรอบไว้
โอ้กำลังกระแสมาแรงน่าสิถูกเด้เนาะ
โอ้ยมาแห้ง
นี่
อสูรร้อยล้านว่าเนี่ย
ร้อยล้านผู้ใดละสร้าง
ลิงสี่หูห้าตานี่แห้งสิมาแห้งเราขึ้นมาสูงกว่าหมู่อีกมานี่ชั้นสูงแปดชั้นนี่
คน ไผ ผู้ใด
ระวังไว้ดีๆ
แม่ง
แม่งอันสี่หูห้าตา
แม่งขี่เป็นทองคำเหรอ เออแม่งกินไฟ
ผู้ใดเฮ็ดมา
มันมีภาคเหนือมีภาคเหนือเขาเคยข่อยไปเบิ่งข่าวอยู่มันมีตัวน้อยๆอยู่ในนั่นแต่ว่ามันก็ให้โชคทางด้านเกี่ยวกับด้านการ
โชคลาภนะ
เงินเขามีความเชื่อทางนั้นข่อยเคยเห็นอยู่เขาเลยถือว่าตั้งสูงแปดชั้นของอยู่
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าซ่อมเบิ่งเด้อ
บ่ว่าเอาเลขพิธานี่มันตรงกับเลขข่อยศูนย์เก้ามันต้องไปหาเบิ่งไผ
ศูนย์เก้าติ
ยากมานดอกมันจะเอามากำจัดอั่นพระพุทธศาสนาซื่อๆของหานี่แหละมันเงินเขาวัดหลายมันจึงเอามาเป็นของส่วนตัว
คนคนที่สร้างกายแก้วนี่เป็นเป็นคนที่สร้างอันท้าวอันเวสสุวรรณโอ้ยท้าวอิหยังเกาะจตุคามอยู่
โอ
จตุคาม
อ้ยู่อยู่สี่แยกห้วยขวาง
นี่ล่ะ ก็เขาสร้างมาแล้วเขารวย
เพิ่นว่า
กับพระพรหมนี่พระ
ที่บัดนี้ช่วงนั้น
เออ
พรหม
ก็ช่วงหัน
พระ
พระ
ที่สร้างจตุ
พรหม
พิฆเนศนั่นเด้
คามมาน่ะเขารวยที่หัน
พระพิฆเนศพระพรหม
บัดนี้เพิ่นเลยสร้างกายแก้ว
แม่นนะ
บัดนี้ก็เอามาไว้ห้วยขวางแม่นบ่
เจ้าบ่เห็นเหรอที่แรกนั่นเออไว้นั่นล่ะบัดนี้เออโอ้ยก็เป็นที่เขาแหม
ไปสนามกีฬา ที่เพิ่น
ที่มันที่เขาอั่นสร้างอัน
ส่วนบุคคลติ
พิฆเนศเจ้าบ่เห็นบ่อั่น
แต่ว่า
มันมาดังๆดังๆมันมาพิฆเนศไผก็อยากได้ไผก็อยากได้เหรียญละพันห้า พันห้าน่ะ
เออต่อมากี่เหรียญละยี่สิบบาท
บัดนี้ บัดนี้เหรียญจักบาทบัดนี้เห็นบ่น่ะ
ก็เจ้ามาแจกเป็นหมื่นๆเหรียญอยู่หอการค้า
บัดนี้เอาไปแจกบัดนี้บัดนี้ถูกจับเด้บาดนี้เฮ็ดเหรียญจตุคามมาน่ะถูกจับเด้บาดนี้เหรียญน่ะไผมีเหรียญน่ะถูกจับเขาไปจับออก
เป็นหยัง
เหรียญปลอมเนาะมันบ่มีเขาจดลิขสิทธิ์แหม
เขาจับเอาเบิดเลยนั่นแหละ
เขาเฮ็ดออกมาว่าซั่นเหรียญละยี่สิบบาทก็มีเนาะ
เขาเฮ็ดซ้ำหั่น หลายคัก
คัดกันเฮ็ดแขนคอกันโอ้ย
แม่นเหรียญมันใหญ่ๆก็ยังแขน
ผู้เขาทำเขารวยเนาะ
โอ้ยจังว่าเขาข้าวเดียวเขาเอามาเฮ็ดข้าวเดียวเขาเอาเงินข้าวเดียว
หลายร้อยล้านพันล้าน
เขามีสมองเขามีเงินเนาะ
นะคะ
เจ้าสิเชื่อบ่เชื่อก็ช่างข้อยเฮ็ดให้เจ้าเชื่อไปก่อนเลยอันดับแรกใช่ไหม
เอาก็ถือเลขเนาะเขียนไปแล้วก็ถือเลขดูเนาะ
เบิ่งกายแก้วเขาสร้างกายแก้วขึ้นมานี่คันเลขถูกคนสิหลั่งไปกะไหว้เลยเดี๋ยวนี้
ลังในแต่เดียวนี่ก็
เออ
เขาก็สิ
เปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนฉายาให้เลยเดียวนี่
แต่ว่า
เขาก็ เขาก็แย่งกันน่ะเด้
แต่ว่าแม่เบิ่งแล้วแม่ย้านนะ
แต่ว่ามันก็เป็นตาย้านนั่นล่ะ
เพิ่นย้านเพิ่นมีเขี้ยวเขี้ยวแหม
มัน
บ่บ่จิตเรามันเป็นนำจิตเราเราสั่งจิตเราให้มันเจิมรูปปั้นอันนั้นมันต้องมีอีกจิตหนึ่งเพิ่นก็บอกอยู่อั่นปู่เพิ่นว่านั่นอย่าไปกราบสิ่งที่มันเป็นอิฐหินปูนทรายให้เขาไปกราบในจิตในใจเพิ่นมันสิฮอดเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไปถวายอิหยังเดะตามหลักจริงๆแล้วนะแม่ตามหลักจริงๆแล้วห้ามไปไหว้ห้ามเฮ็ดของไปเซ่นไหว้ที่มันที่มันบ่มีที่กินบ่ได้แต่ว่าคนก็ยังเฮ็ดในความเชื่อในความตำนานก็เฮ็ดไปได้
มันเปลี่ยน
หนึ่งเพิ่นบ่ให้เฮ็ดทางนั้นเพิ่นว่ามันบ่แม่นการลุกเพิ่นบ่เป็นการอันนี้เพิ่นว่าจริงๆแล้วนั่น มันอยู่ในใจเราอยู่แล้วทุกอย่างอยู่ในใจเราเบิดเราสิกราบเอาแบบนั้นเรากราบเรานี่
คือว่าอยากไปไหว้ไอ้ไข่ก็บ่ได้ไปจักเที่ย
เจ้าก็ตั้งเอาละแม่ตั้งจิตเอาโลดนั่นเนาะ
ก็เขาขอแหม
ก็ตั้งตั้งแต่โดนแล้วเดี๋ยวนี้จนเซาตั้ง
นั่นล่ะ
เออ
เอาก็
ที่แรกตั้งว่าซั่นมีเงินแสนสิไปกราบแท้ๆเลย
บ่เฮาก็
เดี๋ยวนี้มีเงินล้านยังบ่กล้าไปกราบอยู่
เฮาก็เอาเพิ่นยกเพิ่นมาจากพุ่นจำภาพเพิ่นมายกขึ้นมาแล้วก็
ก็ไหว้เพิ่นก็ไหว้เพิ่น
เปิดเอาอยู่เรือน
ไปเอามา
ซุศีลอยู่
ก็เอาลงมาขอเลขคือเก่า
ก็ไหว้เพิ่นซุศีลอยู่
อยู่ข้างล่างเห็นบ่บ่เจ้า
จำบ่ได้ว่าข้อยถือเลขเก้าหนึ่งเก้า
เจ้าก็ขอได้แค่เพิ่นได้ก็ถือกันม่อนเจ้าก็ยกเพิ่นมา
ข้อยถือหนึ่งเก้าเก้า ถือสามตัวต้น
ยกเพิ่น
ที่
เลย
ลงมาอยู่เทิงเรือนแล้วก็อัญเชิญเลยบาดนี้ จุดธูป สิบหกดอกอัญเชิญลงมาขอโลดแล้วเนาะวิธีการขอหวยนั่นข้อยก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าข้อยหั้นบ่เฮ็ดจักเที่ย
เดี๋ยวนี้ซักจะละเลย
มันต้อง บ่หนึ่งเราต้องกล่าวก่อนเปิดกล่าวเปิดเบิด
เพิ่น
ทุกอย่าง แต่ว่าข้อยบ่เฮ็ด ข้อยบ่ค่อยเฮ็ดจั่งซั้น
ว่าคันมีเงินคันสิไปไหว้เพิ่นพฤหัสก็ว่าสิไปเดือนก็ว่าสิไปเดี๋ยวนี้เสยพากันเสย
เขาบ่ทันได้พร้อมเนาะเขาบ่อยากขี่เครื่องบินเนาะ
พฤหัสก็ว่าสิไปสิลงไปสองคนกับพฤหัสเดะตอนนั้น
ก็นั่นคือบ่ไปซั้น
เออ ตอนเพิ่นบ่ทันได้เมียนั่น
นั่นล่ะคือบ่ไปซะ
จัก เดี๋ยวนี้ ก็สิแล้วเลยทั้ง แต่ว่ามาคิดพ้อไปไหว้เพิ่นไหว้เพิ่นทุกศีลอยู่ไปไหว้บูชาเพิ่น
เออเฮ็ดจั่งซั้น
แต่ว่าบ่ได้เอาน้ำแดงขึ้นไปเลยเดี๋ยวนี้
เล่นไพ่ก็หมานเดะล่ะ แต่ว่าเล่นไพ่อะขอขอเล่นได้แล้วก็ได้ตลอดแล้วก็หนึ่งก็
มีแต่ว่าสิไปสิไป บ่ไปจักเที่ย
เลยทางหรือเปล่า ขอเพิ่นน่ะจุดธูปบน การบน
ชวนพฤหัสไปบ่
ขอจุดธูปสาม
ขึ้นเครื่อง
ได้แล้วก็
ชวนคำแพงขึ้น
ได้แล้ว
จุดธูป
เครื่อง
ก็เศร้า
หนึ่ง
ตัวเนาะ
บ่แม่น
ก็ขอเพิ่นได้แล้วก็เศร้าเด้อ
ขอ
บ่มันสิมีแนวให้เพิ่นกลับมาเล่นมาก็ให้เพิ่น
ขอโชคลาภมาทุกทางนี่ล่ะ
อืม
เล็กน้อยกินขนมหวาน หวาน
ไว้แม่สว่างมาแล้วก็บ่ทันได้นั่น
คือจั่งเราเลี้ยงกุมาร เขาเลี้ยงนำไผคันเลี้ยงคันเราเฮ็ดจั่งซั้น มันสิวนเวียนนำเรา
ก็ฮักเขาเนาะเฮ็ดแต่มันดีมันก็ฮักเขาก็คือที่เขาเลี้ยงเด็กน้อย
แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะเราบ่ต้อง
ให้โชคให้ลาภมาเรื่อย
เฮ็ดให้มันรักเลยแต่มันนั่นดอก
บ่เฮ็ดมันฮักเขาเนาะ คันเฮ็ดให้มันฮักเขามันเขาก็สิมีโชคมีลาภกับมัน ส่ำกันล่ะกับเลี้ยงอั่นหมูเลี้ยงหมาว่าซั่นไปกุมารก็ได้ เฮ็ดให้มันดีมันก็ฮักเรา
เดี๋ยวนี้ซักประปาเลยเลยไหว้ไปตามนั้นบ่อันนั้นปานใด
มีหลายปู่น่ะขึ้นไหว้จักเที่ยบ่ปู่น่ะศรีสุโธอยู่เทิงเรือนน่ะ
เออ ไหว้ไหว้คู่ศีล
ไหว้เลาแหน่เด้อ
พวงมาลัยทุกศีล
เอาให้เลาแหน่มันเป็นรูปสัญลักษณ์รูปแรกพร้อมเดะนั่น
ไหว้ ไหว้ทุกซื้อพวงมาลัยทุกวันศีลวันศีลว่างั้นก็ซื้อซื้อยามใดเป็นเจ็ดแปดพวงพู้นกับ
เออ
ใส่ฮ้านพระอีก
อย่าลืมปู่ศรีสุโธออกมาจากนั่นน่ะ
ไหว้ฮ้านพระแล้วก็ไหว้ไอ้ไข่แล้วไหว้ปู่ศรีสุโธ
องค์ แรกองค์ประกอบของเพิ่นนี่
พระพิฆเนศเพิ่นก็ให้
บอกเลยมันเป็นตาย้านเดะรูปนั้น
ก็ขอโศกใหญ่เพิ่นว่า ห่วยก็ว่าอยู่
ขอรางวัลที่หนึ่งเลย
บ่เฮาขอแล้วเฮาต้องว่าคันแม่นได้โชคใหญ่เฮา
โอ้ย เอาส่ำเอานั่นล่ะ
เฮาสิเอาช้างมาถวายเพิ่น
ห่วย
เอาลองว่าเบิ่ง
ว่าไก่เต็มหนึ่งเนาะไก่เดือนเต็มหนึ่งเนาะ
บ่บ่เฮาลองบ่เอาไก่เฮาก็แม่นว่า
บ่มันของข้อย
คันเพิ่น คันเพิ่นให้โชคใหญ่นี่สิเอาช้างมาถวายว่าซั่นเฮาลองขอแบบนี้ ถ้าเพิ่นมักช้าง
ขี่ช้างบ่ไอ้ไข่เนาะ
ให้
เอาเดือนสกาว
ปู่นี่ไหม
โอ้ยบ่บ่เขาบ่เฮ็ด
ท่านผู้ชมกำลังเดินทางไปเชียร์น้องแป้งมื้อวานก็มาเชียร์ที่กาฬสินธุ์ มื้อนี้ก็มาเชียร์ที่กาฬสินธุ์มาแต่เช้าเลยมื้อนี้เพิ่นสิชิงรอบบ่ายโมง
หาสร้อยเขา
มื้อวานชิงบ่ายสามชนะสามเซตรวดเนาะวอลเลย์บอลแป้งลูกเดือนสกาวเป็นมือตบนะคะวอลเลย์บอล
เลย ที่แรกว่า
มื้อนี้ก็สิฟันธงเลขตัวใดก็เดือนของมึง
เอา
ห้าห้าห้าศูนย์เก้าบ่
บ่แล้วเนาะก็เลขข้อยวิ่งศูนย์
ห้าศูนย์เก้าเลขพิธา
บ่เลขบ่ตัวต้องเว้าไปทอนพุ่น
ติดศูนย์ เออ
เลขข้อยอั่นวิ่งศูนย์
เออ
ก็จับคู่ให้เน้นไปอยู่ที่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์หกกับศูนย์เก้าส่ำหั้นล่ะ
เจ็ด เอา
เลขสามตัวนั้นมันมีอยู่ในกระดาษในถุงนั่นล่ะข้อยจำบ่ได้
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะคะ
มันมีกระดาษอยู่อยู่หั้นล่ะ
เลขพิธาให้พร้อมห้าศูนย์เก้าเอาเอาท่านผู้ชมโชคดีร่วมเดินทางไปกับเจ๊แดงก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ